โอ้โห win นะครับ ชนะไปแล้วนะครับ ที่ดินอีกแล้ววันนี้ เพื่อจบภารกิจการแบ่งแปลงที่ดิน ในวันนี้นะครับ เอกสารมาให้แก มันมีเอกสารอยู่แก นี่ไปสามชุด วันนี้เราก็จะมาที่กรมที่ดินแล้วคราวนี้เรามาส่งเอกสารเรื่องการแบ่งแปลงที่ดินนะครับ แล้วก็ไปที่ที่ดินไปที่จัดรูปต่างๆ ส่งเอกสารไปแล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีใครโทรมาให้ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะครับในระหว่างนี้เราก็มากินกาแฟ กันที่สตาร์บัควันนี้ นะวันนี้จะมากินฟรีทั้งหมดเลยหรือว่าจะเป็นค่าอาหาร ค่ากาแฟ รวมๆนะค่า ค่าน้ำมันด้วยเติมมาพันหนึ่ง ตอนนี้ก็มาใช้สคริปต์เดี๋ยวดูดูสคริปต์นะเป็นสคริปต์ Thunder นะมีที่ช่องอ้ายเท่านั้นนะเพื่อนสคริปต์ Thunder มีที่ช่องอ้ายนะใครอยากได้สคริปต์นะสามารถนะทักที่แอดมินบอกว่าขอสคริปต์ได้เลยได้สคริปต์เพื่อนๆก็จะได้สัญญาณไว้ใช้ฟรีด้วยทักแอดมินแต่แอดมินจะแนะนำนะเอา เข้าเงื่อนไขเราก็จัดเลยนะครับตอนนี้ กดไปแล้วหนึ่ง สัญญาณชี้ลงนะครับเราจัดไปที่ สองพัน บาทนะครับไม้นี้ ถ้าไม้แรกไม่ผ่านเราก็จะไปไม้สอง เป็นตัวไม้สองนะ อ่ะเราเข้าไม้สอง ไม้สองที่สี่พันบาท ลงมาไหมลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วลูกลงมาลงมาลงมา เดี๋ยวยี่สิบวินาทีนะครับถ้าไม่ผ่านไม้นี้นะเราจะไปไม้สามนะเราจะหยุดที่ไม้สามนะครับไม้สามก็คือเอาไม้หนึ่งไม้สองรวมกัน นะครับแล้วก็คูณสอง แดงไว้ลูกแดงไว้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 โอ้โหวินนะครับ ชนะไปแล้วนะครับ ชนะไม้ที่สองนะครับนี่คือ สคริปต์ Thunder นะครับ เพื่อนๆสามารถขอสคริปต์ไปใช้ฟรีได้เลยนะครับ เพื่อนๆนอกจากจะได้สคริปต์ฟรีแล้วเพื่อนๆจะได้สัญญาณนะครับสัญญาณฟรีจากซิกซี่นะครับแล้วก็พอเข้าไปในได้สัญญาณฟรีจากซิกซี่แล้วเพื่อนๆก็จะได้คอร์สพิเศษที่ซิกซี่ทำไว้ให้นะครับคอร์สพิเศษนี้มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าไปเรียนรู้ฟรีนะครับ มีโค้ชหมุนเวียน กันสอนมากกว่าสิบท่านนะครับเป็นการ live trade กับโค้ชแล้วก็เรียนได้ความรู้ไปด้วยนะครับมากกว่า ยี่สิบ ครั้งต่อสัปดาห์ถ้าเพื่อนรับสัญญาณแล้วก็จะได้สคริปต์ Thunder ไปใช้ฟรีๆด้วยก็ สำหรับวันนี้ก็เราก็นั่งรอกันต่อไปทางที่ดินนะครับว่าจะแอปพูเอกสารที่เราส่งไปหรือเปล่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับยังไงก็คลิปนี้สั้นๆไว้เจอกันคลิปหน้าเพื่อนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า บ๊ายบาย กลับบ้าน ทุกอย่างเรียบร้อยดี ไม่มีการ เรียกแต่อย่างใด
แม้วันที่ลมพัดแรงแม้วันที่ใจอ่อนล้าจำไว้ว่าทุก